นี่ก็คือประสบการณ์การเล่น Kingdom Two Crowns แบบ ดี แอล ซี Viking ไปเลยนะ ก็เป็นที่ผมมาเล่นครั้งแรกนะฮะ เพราะว่าเล่นอันอื่นแล้วผมเล่น อ่ะผมไม่ได้เล่นของ original นะผมเล่นของ โชกุนมาก่อนนะแล้วก็มาเล่นอันนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันดีมากครับ ผมจะมาสรุปนะครับ ไม่ได้จะมาเล่นจริงๆนะครับ ไอ้สรุปผมทำอะไรได้มั่งนะครับ โอเคครับผมจะตัดไปเลยนะครับ เอาอันเด่นๆ ผมจะเล่นความเร็วแล้วก็คอยตัดไปตัดมาว่าผมทำอะไรมั่ง เช่นพวกตัดไม้ สร้างบ้านเนี่ยพอเริ่มมาแล้วก็นี่ตามผีไปก่อนเลยนะครับ ตามผี มันให้บุรุษนะเนี่ยเราเป็นชาวไวกิ้งนะ เนี่ยเดี๋ยวสิ่งนี้บอกว่าดีที่สุดนะ ผมก็ต้องเชื่อนะก็มาเล่นดูนะ นี่มันบุรุษไวกิ้ง ขั้นแรกเราก็ทำเหมือนเดิมอะไม่ได้เราทำอะเก็บเงินสร้างบ้านนะนี่ผมเล่นมาสองรอบแล้วไม่ชนะนะ ผมเล่นของโชกุนแล้วก็ Dark Fantasy เนี่ยมันไม่ผ่านนะก็ทำอะไรอย่างนี้ ต้องรู้ว่ามันดียังไงอะ ที่ผมรู้มาคือมีโล่แล้วก็สั่งไปบุกได้ผมใช้ เอ ไอ หาข้อมูลมันมีสักกี่ อะไรด้วยไม่รู้แล้วก็อาวุธเทพนะมาดูกันนะเป็นยังไงมั่ง อ่า ก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะผมก็จะตัดไปนะ อันนี้เป็นฉากสำรวจเฉยๆนะมันไม่มีอะไรมาก สำรวจหาเงินแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ผมไม่รู้เลยมันคืออะไร ก็สำรวจไว้ก่อนนะว่ามีทิศทางตรงไหนมั่งนะฮะ กลับบ้านมาก็มาอัพมาซื้อของอะไรฮะ ให้กับคนยากไร้ฮะแต่ใครยังไม่มีของก็ต้องรอก่อนนะเงินไม่ไม่ไม่พอนะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะขยายดินแดนเอาชาวนามาทำมานู่นทำนี่นะฮะแล้วก็ตัดไปตอนชาวนาเลยนะครับ อ๋ออย่างก่อนอย่างก่อนต้องต้องบอกก่อนเพราะพ่อค้าเนี่ย ได้ตอนเช้านะผมจะพยายามไม่ทำลายบ้านพ่อค้านะ มันจะบังทางเหมือนไอ้เซฟนู้นนะของโชกุนนะมันบังผมจำเป็นต้องทำเลย ขยายต่อไม่ได้ อ่ะนี่พื้นที่ชาวนาพื้นที่น้ำเลยนะครับอ่า นี่ ชาวนาเนี่ยแล้วก็ต้องอัปเกรดบ้านด้วยนะฮะให้มันเลเวลเอ่อ สามนะฮะ เราก็ได้ชาวนามาแล้วนะชาวนานี่ หาเงินดีมาก ตอนแรกเราเน้นชาวนาแรกเน้นชาวนา แล้วก็เอานักธนูมาก่อนนะช่างก่อสร้างผมแนะนำว่าสี่คนก็ น่าจะเพียงพอนะครับอืม นี่ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนฝั่งโน้นเลยก็คือการเอ่อทำสำรวจนะบอกว่ามันมีอะไรมั่งฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือโดนสกัดขาซะก่อนนะมันมีมันมาบุกกันก่อน ก็เลยต้องรีบกลับนะฮะ แต่ม้าเนี่ยบอกเลยม้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหนื่อยง่ายมากแล้วมันก็ต้องกินหญ้านะ คือถ้าหน้าหนาวมาเนี่ยไอ้ตัวไหนมันกินหญ้าเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ยากครับ ผมก็เลยจะส่วนใหญ่จะเอาเป็นตัวที่ ผมใช้กิฟฟินหยุดตาเดียวเองครับเพราะว่า Dark Fantasy มันไม่มีกิฟฟินให้ใช้เลย อ่ะ รับเงินจากพ่อค้านะแล้วก็อัปเกรดบ้าน นี่แค่นี้ผมก็จะมีชาวนานะครับอืม เริ่มเหมือนเดิมจ้างชาวนาโดยการเราซื้อเคียวนะแล้วก็ขยายพื้นที่ไปเอาแปลงเนี่ย แล้วก็จ้างชาวนามา สองสาม คนเลยนะครับเนี่ยมันได้เงินดีแต่มันต้องรอเวลานิดนึงนะ แล้วก็ขยายดินแดนไปแล้วก็จ้างคนมานะฮะ อืมทำแบบนี้ครับทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเอ้ยทุกรอบที่เล่นนะ แล้วก็อัปเกรดโอ้ไม่พอ นี่เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ต้องรอขยายพื้นที่ก่อนนะต้องรอให้ชาวนามีพื้นที่ก่อน ยังเป็นป่าอยู่ฮะ แล้วก็ตัดไม้ไปก่อน พอตัดไม้เสร็จเนี่ยชาวนาก็จะเริ่มแบบทำนาข้าวนะครับทุกคนดู เนี่ยก็เริ่มเกี่ยวไปอย่างนี้นะฮะ มันน่าจะได้แปลงละ สามสี่ คนมั้งครับแปลงใหญ่ๆเนี่ย อ่าแล้วก็รอเงินได้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องอัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดฐานเนี่ยไม่งั้น มันโดนตีป้อมแตกนะครับ แล้วก็ชาวนาอาจจะโดนพวก monster ตีได้ต้องคอยระวังนะ เน้นขยายฐานไปให้มัน ครอบคลุมชาวนาเราจะได้ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับเงินดีนะครับอ่า พอเช้ามาก็ไม่มีอะไรนะเอาเงินที่ได้จากชาวนามา สร้างบ้านให้ประชาชนนะครับมันจะปั๊มประชาชนมาได้แต่ว่ามันจะแพงว่า ใช้ห้าอันเพื่อเรียกมาหนึ่งคนเนี่ยมันแพงครับ ผมก็จะเดินไปสำรวจน่าจะไปเรียกคนมาเพิ่มนะครับจะไม่ได้ แล้วก็โอ้ย สีแดงอ๋อยังนะมันแดงเฉยๆ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้มันคืออะไรนะครับ แล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ พอสำรวจเสร็จเนี่ยก็รอม้าเนี่ยหายเหนื่อยก่อน ม้าเนี่ยมันแย่มาก ผมน่าจะเอากวางแทนนะถ้าผมไปถึงเกาะสองได้ part แรกเนี่ยเอาเกาะเดียวนะครับ พอม้าหายเสร็จเท่านั้นแหละครับก็รีบวิ่งมาเลยนะครับวิ่งมาทำไมครับวิ่งมาหาชาวนาเอาเงินเฉยๆนะไม่มีอะไร ผมไปตั้งนานแล้วต้องได้เงินมั่งนะครับเนี่ย อันนี้ยังได้เงินน้อยนะเพราะว่ามันยังมีสัก สองฟาร์มเองครับผมต้องขยาย เอาสักสามฟาร์มไปเลยครับแล้วก็ให้เงินพ่อค้าไปทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เขาทำธุรกิจอะไร แล้วก็ต้องมาเริ่มนะสร้างตรงนี้ฮะต้องขยายไปแบบว่าให้ได้ตรงถึงตรงฟาร์มนู้นนะแล้วก็จ้างคนมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็ตัดมาอีกไม่รู้กี่วันเพราะผมอ่านเลขโรมันไม่ออกแล้วก็มาแล้วอัปเกรดบ้านเป็นขั้นสุดท้ายของอันนี้ใช่ไหม ได้มีอาเสนาบดีนะมาเป็นธนาคารให้เรานะ อ่า อันสุดท้ายนะฮะ ของขั้นนี้มันต้องไปเอาไม้สนมามั้งว่ามัน เนี่ยมันขึ้นบอกมันไม่มียุคหินนะมันเป็นไม้อะไรไม่รู้ไม้สนไม้โอ๊กไม้ขาวไม่รู้ เห็นแบบนี้ก็คือตื่นมาแต่เช้านะ แล้วก็รอม้าหายเหนื่อยกินหญ้าให้ม้ากินหญ้าก่อน แล้วก็นี่นะครับ สร้างกำแพงตรงนี้เลยนะครับ ช่างจะทันไหม ผมต้อง ต้องอัพไปเลยเวลสองให้นักธนูมา นี่ แล้วก็ มันต้อง มันต้องมีป้อมธนูด้วย แต่กลัวมาไม่ทันนะสิ อันเนี้ยผมก็กลัวนะว่าช่างจะมาทันไหมตอนนั้นนะ ตอนนี้ผมเล่นนะ แล้วก็คลิปนี้ ตอนนี้กำลังตัดอยู่ เอ่อ เกาะที่สองยังไม่เล่นครับ เล่นตอนกลางคืนนู้นฮะ จะไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันไหนนะ ถ้าผมตัดทันนะ ช่างก็เดิน ช่างเอาเงินมาได้ไหน ชาวนาหรือเปล่า ชาวนาเก็บข้าวเหรอ แล้วก็รอช่างไปอัพกำแพงตรงนู้นนะครับ โอเคตัดมาแล้วเนี่ย อัพเสร็จแล้วฮะ แล้วก็สร้างไปเลยนะ นักธนู แล้วก็ไปเอาคนมาเพิ่มก่อน ได้มียัง อ่า มีแล้วสองคนนำเพิ่มเลย ผมก็เล่นอย่างนี้ไปอะ จนกว่าจะถึงเกาะสอง มันจะมีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้นะ แต่ไม่รู้ไวกิ้งจะมีอะไรพิเศษกว่านะ อันนี้เป็น ดี แอล ซี ให้อย่าลืมนะ นี่เป็น ดี แอล ซี แล้วโล่ผมจะได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็ตัดไปอีกรอบนึง ตัดมาแล้วเป็นไงเราไวมาก อันนี้ก็คือโล่นะฮะ โล่เนี่ยเหมือนนักธนู แล้วก็อะไรนะ คน คนช่างก่อสร้างนะมาถือได้นะ แล้วก็จ้างหนึ่งเหรียญให้ไปยืนเฝ้าข้างหน้าบ้านนะ ซึ่งมันต่างกับ ไอ้ที่ผมเห็นมานะฮะ มันต่างกับ อ่า ของ นินจา นินจามันจะลอบฆ่าจากด้านหลังก็น่าจะโหดกว่านะ ทำไวกิ้งก็คือบ้าพลังเลย เน้นพุ่งชนนะ อือฮึ แล้วก็บ้านถ้าใครมีผมก็จะเอาเก็บเงินชาวนาแล้วก็เอาจ้างเลยนะ บ้านน่าจะเต็มประมาณสักสี่คนนะ แล้วก็จ้างมาห้าสี่ยี่สิบโอแพงมาก ตรงนี้ครับ มุ่งมาอย่างไกลนะ ผมวางไว้ จะต้องมีช่างก่อสร้างเยอะนะ สักหกคนก็พอแล้วครับ ผมจะเอาไปเกาะที่สองด้วยครับ สรุปคืนนี้แบบสั้นๆก็คือผมเดินสำรวจไปทางซ้ายนะครับ เจออะไรก็แวะพักก่อน เก็บเงินเก็บของแล้วก็จ้างคนมานะครับ จ้างมาเรื่อยๆ จ้างมาได้พอเดินไปสุดก็ เอ่อ ก็กลับมานะ ต้องรอม้ามันหายเหนื่อยก่อน มันก็คือการกินหญ้านะ หลังจากที่เก็บเงินกับชาวนามานะ ก็เอามาเพื่อสร้างกำแพงตรงนี้ แล้วก็รอต้นไม้ตรงนี้มันหายไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆครับ สร้างไปให้มันเกือบเกือบถึงเรือนะครับ จะได้สร้างอะไรแบบสะดวก สะดวกสบายนะครับ ใช้เวลาห้าวันในเกมในการทำแบบนั้นนะครับ โอ้โห ยากมากๆเลยนะ อ่ะ แล้วก็ไปสร้างเรือได้ยังเนี่ย อันนี้มันผมที่ผมสำรวจนะ มันไม่มีที่ให้สร้างกำแพงเลย อันนี้ก็ต้องใช้เพชรนะ มันไม่มีที่ให้สร้างกำแพงเลย น่าจะต้องทำเรือไปเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย ได้เวลาจ้างคนเพิ่ม โอ้โห เยอะ อันนี้เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะ เราจะทำการสร้างลุยนะ ไม่ใช่สร้างลุย สร้างตั้งรับนะ เป็นปราการเหล็กไวกิ้งในตำนานนะ นี่ช่างก่อสร้างมา นักธนูมา เอาเงิน นี่มา ผมว่ารอดนะ เงินเริ่มร่วงแล้ว เราก็จ้างไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ยังไงก็รอดนะ เนี่ยมันเข้าวันที่สิบกว่าๆแล้ว ก็ได้เวลาในการสร้างเรือนะต่อเรือ มันก็แพงนิดหน่อยนะ มันนี่มันเต็มไหมเหรอ น่าจะยัง ต้องซื้อชิ้นส่วนก่อนไหมเหรอ ซื้อออกเสียงผิด อ่า ถ้าจำไม่ผิดมันต้องซื้อเยอะๆเลยนะ ชิ้นส่วนเรือเนี่ย แล้วก็รอช่างก่อสร้างมา โอ้โห ตัดไม้ซะอีก มีเยอะนะ ช่างก่อสร้างผมมีเยอะนะ รอประกอบเรือเสร็จ ข้ามวันข้ามคืนเลยนะ และในที่สุดนะครับ เรือของเราก็เสร็จนะครับ เนี่ย อันนี้คือเสร็จแล้วครับ จ่ายสองเหรียญเองสองเหรียญแล้วก็รอช่างมาเลยนะ ผมจะ จะเอาไปด้วยไหม เอาทหารไปด้วย เอาทหารไปด้วยดีครับ สั่งขยายก่อน แล้วก็รอขึ้นเรือนะครับ มารอบนี้มาขึ้นเรือ สั่งขึ้นเรือนะครับ เงินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มาขึ้นเรือ รอนักธนูครับ รอรอ รอนักธนูเลย ผมไม่แน่ใจว่าถ้าขึ้นเรือตอนนี้ มันจะนับว่านักธนูขึ้นเรือหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ประมาท ไม่ประมาท นักธนูครับ รอมาก่อน โอ้ มันยิงกวางตายอีก อย่ามาเอาเงินมา ไม่อยากได้เงินเพิ่ม เงินมันเต็มกระเป๋า ผมฝากไว้กับเสนาบดีเยอะเกินไปแล้ว มันเต็ม คลังมันเต็ม มานักธนูมา มา ไม่เอาเงินนะ ไม่เอาเงิน มันมันก็ยังจะให้อีกต้องรีบ ไป จบแล้วสำหรับเกาะแรกแล้วก็เกาะที่สองนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ